พี่ภาวินคะ พี่ภาวินทำอะไรลูกหึ
อันนี้อันนี้ไม่เย็นเท่าอันนั้นว่ะ อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดี นี่น่าเล่น วันนี้ยี่สิบเจ็ดเอก วันนี้อากาศ อากาศดี พี่ภาวินนั่งเล่นน้ำ เดี๋ยวพยายามไม่ให้ติดคน
วินคอมฮิตตัวฮิตตัวที่แบบป้าเร็ว
ถอยหน่อย เดี๋ยวจะแพนไปรอบๆ
โอ้ย
อะไร
อย่างเงี้ยแม่เล่นได้
เล่นได้แล้วเอกไม่เล่นไม่ได้เหรอ
อย่างเงี้ยแม่เล่นได้
เป็นไงคะ เป็นไงคะ อย่าปาใส่หัวนะลูก อย่าปาใส่หัวล่ะ ลงปะล่ะ เอ้า อะไรอย่าบอกให้คนอื่นลงแล้วก็ตัวเองก็ไม่ลง เล่นเด้ มีแต่ขี้โคลนนะลูก ทรายไม่ขาวเลย วันนี้ทรายไม่สวยเลย วันที่ทรายสวยเราก็ไม่ได้ถ่ายปาวินดูหน้าหน่อยปาวินเฮโดแล้วไปเฮโด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีใครอะสวัสดีใครอะสวัสดีใครอะตรงนู้นเขามีกระโดดกันฝั่งโน้น
Vilsta.
มองไม่เห็นอันนี้ไงนู่นนะที่เขากระโดดกัน
วินคอมฮิตเอาเวียนแล้ว
เตี้ยเตี้ยอันนี้เตี้ยเตี้ยเอกนาฬิกาโดนน้ำได้เหรอ
วินคอมวินคอมที่ป๊าป๊าเร็วคอมปริงโอสักตา
อะสบกสสสปริงซักตาหรือว่า
เดี๋ยวมันล้มไงล้มเดี๋ยวมันเข็ดไง
ค่อยๆเดิน <laughs> ค่อยๆเดิน
เร็วกดที่ป๊าป๊าเร็ว
ค่อยๆเดิน
กดที่ป๊าป๊าเร็ว
เต็มหัวอีกแล้วเนี่ย
คอมคอมกดที่ป๊าป๊าคอมฮีด
เต็มหัวอีกแล้วลูก ไม่ไม่เอาตรงนี้ปลอดภัยกว่า รู้
มาเดินกับหมอป๊ามา
รู้สึกปลอดภัยกว่า ขี้เป็ดอย่างนั้นเลยเนี่ย
พี่เป็ด
ก็ลอยลอยอะ
มาเดินเอาเดินเอากับป๊าป๊ามาเนี่ยมาเนี่ย
แต่เป็ดหายไปเห็นอยู่ตัวเดียวตรงนั้นน่ะ
มานี่ มาเดินกับป๊าป๊าเนี่ยเดินคอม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 ฮิตตู้ ตู้แต่อุบแต่อุบ
Stand up น้ำก็เย็นๆ แต่วันนี้ยี่สิบเจ็ดองศา
เกะตัวเกะเซตเนี่ยเซตเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
มันเย็นพุงมัน
เนี่ย
มันยังไม่ได้ทำใจเลย
ล้างมือล้างมือก่อน
เดี๋ยวก็เดินกลับมาที่เดิม
เซตเนี่ยเซตเนี่ยก่อนเซตเนี่ยไอ้กงทินรอ
เอ้ย
ดุกติก
Plaska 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 อย่าเย็นอยู่เย็นอยู่ มันต้องค่อยๆ ให้ร่างกายปรับตัวกับน้ำ โอเค ดูบรรยากาศเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูสนาม ดูสนามกว้างๆ สนามกว้างเลยเชียร์พี่พาวินกันต่อ เป็นไรเอกเกงขาด โอเค พี่ภาวินหมามาไปแล้ว bye bye สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนแล้ว
เออเล่นได้เลยในของตัวเองอะแต่เขาเล่นไม่ได้หรอก
สวัสดีครับ แล้วทำไมเอกเล่นไม่ได้ล่ะ
มันเย็น
เขาจะไปเล่นกับน้ำลูกที่สวนสัตว์ดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นฮะ
เนี่ยอันนี้ก็โดดตรงนี้ได้ อยู่ตั้งหลายวันไม่เหรอ
ไม่ได้วอนขนาดนั้น โอเค bye bye ค่ะ